คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนอ้าวขาดเลยเย็ดโด
ไม่เป็นไร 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 ลงมาก่อนลงมาก่อน
โอ้ตายแล้ว เนี่ยมาตั้งทีกระเป๋า ซิปซิปขาดหมดเลยโคุยเฮ้ยเอ้ย ตลกยาวเลยตลกมากเลย
พูดพูดกี่คำ
ใช่ อยู่แค่เนี้ย เคยเคยเห็นกลับปะกลับเงี้ยตีอย่างเงี้ย
สวัสดีครับนะครับบ้านนี้ดี ชาแนล วันนี้ มากับใครเนี่ย อ่ะวันนี้ขอเปิดตัวน้องสาวกันหน่อยละกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเปิดคลิปส่วนใหญ่จะมีไอ้บิลลี่กับไอ้จิ๋วนะครับแต่วันเนี้ยที่ทำช่องด้วยกันเนาะมีบิลลี่กับจิ๋วซะส่วนใหญ่นะครับ แต่วันเนี้ย ผมพาน้องสาวผมมาเปิดตัวตอนนี้น้องสาวผมดูดิมือเย็นเลยประมาด้วยนะครับทีนี้ครับน้องสาวคานตามกันมาเลยเนาะอายุห่างกันแค่สิบเก้าปีดูผิวพรรณดิ จะขำทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมไม่ได้ไปทำงานที่ไหนเนาะแล้วก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนที่ไหนนะฮะวันนี้รีแลกซ์นิดนึงพาน้องสาวมากินข้าวเนาะ เป็นร้านเขาเรียกว่าอาหารอีสานปะ
ใช่
อาหารอีสานซึ่งอร่อยมาก ได้ข่าวว่าเขาเป็นเจ้าของเดียวกับกันกับอะไรนะ ชาเล่าเนาะชาเล่าที่มีเด็กของพี่จิ๋วเขาอยู่ตรงนั้นนะนะทำงานอยู่ที่นั่น เออขำทำไมเนี่ยนะครับและอีกอย่างหนึ่ง แว่วๆมาเมื่อวันก่อนผมไป บางแสนมานะครับ โทรหาน้องชายมันบอกว่าพรุ่งนี้เขามีงานนี่ เนาะน้องชายคนนี้นะครับน้องชายผมเนี่ยพรุ่งนี้เขามีงานที่กรุงเทพเนาะก็เขาเรียกว่าอะไรงานฮาโลวีนอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะก็เลยได้คุยกันวันวันที่ไปบางแสนนะครับเขาบอกว่าจะมาเยี่ยมผมวันเนี้ยเขาจะไปนอนบ้านมิลลี่กับจิ๋วแต่ เขาบอกว่าเดี๋ยวผมเลยไปหาพี่หนึ่งก่อนนู่นนี่นั่นจะมาจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับสำหรับน้องแบทนี่ก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของผมเนาะเป็นผู้ตัดต่อ รู้ไหมคลิปเราฮาฮาสวยๆงามๆแต่ละคลิปแต่ละคลิปเนี่ยสามสี่ปีที่ทำมาเนี่ยนี่แหละไอ้น้องชายคนนี้แหละที่ว่าเป็นคนทำช่องให้เรา จะสั่นไปถึงไหนเนี่ยโอ้ยตายแล้วนะฮะ นะครับก็ น้องชายคนนี้ก็ชื่อน้องแบทเนาะน้องแบทนี่ก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งเนาะไม่ว่าจะเป็นผลงานของเขาเนี่ย เคยดูไหม ยิ้ม เรื่องยิ้มไม่มีนะฮะเรื่องสำหรับน้องแบทเนี่ยก็เขาแสดงอยู่กับพวกพี่บิลลี่พี่จิ๋วแล้วก็คนตัวเล็กทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง กระสือครึ่งคน เนาะแล้วก็ เป็นต่อนะแล้วซีรีส์เป็นต่อเคยดูไหม
ไม่เคย
อ่าเออไม่เคยอ่ะก็มีนะครับเป็นต่อก็มีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งล่าสุดเนี่ยจากช่องเจ็ดเนาะเพิ่งจะปิดเขาเรียกว่าปิดกล้องไปไม่เมื่อไม่นานนี้มานี้ประมาณสองปีปีกว่านะครับสำหรับเรื่องปล้นไฟฟ้าเนี่ยน้องเขาในกลุ่มเนี่ยเขาก็แสดงกัน แต่วันเนี้ย มาไม่มาไม่รู้เราไปกินข้าวกันดีไหม
ดี
อ่ะอาจจะอร่อย ไม่ดีได้ไงก็ยืนสั่นอยู่ขนาดเนี้ย <laughs> ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนเผื่อไอ้สองคนมันจะมากันสองสามคนมันแหละแล้วแต่ว่ามันจะมากี่คนเนาะไป อร่อยไหมเนาะ อะไรอันไหนอันไหนอร่อย อร่อยทุกอันอร่อยทุกอันทำไมอันนี้ไม่ยุบเลย เอาถามจริงอร่อยไหมร้านนี้ของเขาอร่อยนะ
เอ้ถึงแล้วพี่
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่รู้ตัวมันไม่รู้ตัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนอ้าวขาดเลยเย็ดโด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงมาก่อนลงมาก่อน
โอ้ตายแล้ว เนี่ยมาตั้งทีกระเป๋า ซิปซิปขาดหมดเลยโคุยเฮ้ยเอ้ย
เออ
อ่าตอนนี้มาถึงแล้วครับผม
ยโสลั่นทุ่ง
ทุ่งอะไรเนี่ย ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ยโสลั่นทุ่ง
ยโสลั่นทุ่งครับผม
มันจะลั่นแค่ไหนครับพี่วันนี้
ไม่รู้ลั่นไม่ลั่นกระเป๋ากูแหกแล้ว
เออเดี๋ยวซื้อกาวทาให้นะ ใจเย็น
มันไม่เกี่ยวกับกาวเฮียเกี่ยวกับซิป
ใจเย็นหัวหน้าโอ้โห อย่าใจร้อนว่ะใจร้อนนอนที่แคบนะเฮ้ย
มึงก็ยัดยัดยัดเอายัดเอาเฮียซิปกูแตกหมดแล้วเนี่ย
เออโอเคโอเคโอเค
เลือกผู้ชายอ่ะพี่จะบอกให้นะ
นี่ไงถึงแล้วไง
ผู้ชายอ่ะเลือกต้องคนมีอายุรู้ไหม
เออ สมนี้ป่ะพี่
คนมีอายุเท่านั้นที่จะจริงใจกับเรา
ก็นี่ไงมันนั่งอยู่เนี่ย
อ้าว
มาแล้ว
มาเว้ย
นั่นไง
อ่า
คิดว่าไม่มามาแล้วมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับบิลลี่สวัสดีเพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออหวัดดีหวัดดีเพื่อน
เอาแล้วทำไมไอ้จิ๋วอ่ะ
เอ๊ะ
ไม่มาไม่มา
ไอ้นั้น
เอาทำไมอ่ะ
ก็กลับพามาด้วยเนี่ยแต่มันตกรถ
ตกรถ
แวะเยี่ยวปั๊มมาดิ
แวะเยี่ยวปั๊ม
เออแวะเยี่ยวปั๊มปุ๊บแท็กซี่ก็รีบไงเขาก็ขึ้นหมด
อ้าว
เออ
แล้วยังไงแล้วมันจะมาจะไปยังไงอ่ะ
ก็ให้มันนั่งแท็กซี่
ก็ไม่รู้ว่ามาสองคนเนี่ย
เออก็ให้มันนั่งแท็กซี่มาเองแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตามมาเนี่ย
จริงป่ะ
เออตามมาตามมา
มันตามมาใช่ไหม
เออตามมา
มันวิ่งตามมา
ตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดกินอะไรกันเนี่ย
อ่ะนะครับเมื่อเมื่อสักครู่ตอนเปิดคลิปผมเอ่ยถึงนี่แหละครับน้องแบทเนาะ
ครับ
ผู้อยู่เบื้องหลังของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อก็ดี
ครับ
TikTok โอ๊ยไม่ว่าจะเป็น ยูทูป TikTok น้องแบทตัดให้หมดเลย
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็ตัดไอ้นี่ด้วย
ครับ
ตัดตัดต่อ
ตัดหัว
ตัดหัว
<laughs> ตัดหัว
พยายามหาอะไรแล้วแต่แม่งไม่มีดิตอนนี้
เดี๋ยวแบตอย่างนี้จริงๆเราแบตอยู่พัทยาถูกต้องไหม
ครับ ครับ
เราเนี่ยที่จะได้เจอกันแบบนี้มันนานมากมันยากมันยากมาก
นาน
ยากมากที่ได้เจอกัน
นานถ้าถ้าย้อนคลิปเก่าที่ที่ลงออกอากาศไป
อืม
เป็นปีแล้วนะ
นั่นไง
เป็นปีแล้วนะ
นั่นไงปีกว่าแล้วด้วย
เออไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าครับคลิปไอ้ที่เยี่ยมบ้านนะพี่หนึ่งไปเยี่ยมบ้านในพัทยา
ใช่ใช่ที่บ้านน้องแบต
เปิดเพลงเปิดอ่ะเปิดเปิดเปิดเพลงเครื่อง
อ่า
แต่
หัว
พี่มาไกลขนาดนี้มีเด็กไหม
ได้
โอ้โห
เด็กเหรอฮะ
เอาแล้วให้กูคุยทำไม
เมื่อกี้โทรไปหาที่โรงพยาบาลเขาบอกมึงยังไม่คลอดเลยกำลัง
เอาเหรอ
เพิ่งออกสองเซนเอง
อ๋อไม่ได้
เหี้ยสองเซน
คราวนี้
นานมาก
มีงานอะไรถึงมากรุงเทพ
เอ่อพรุ่งนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดเรื่องงานนี่
เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ก่อน
ถามถามจริงอะไรเนี่ยพามา
อะไรนะ
เคลียร์ก่อน
ตั้งทีตั้งไกล
จะกินเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะดูคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
มันเป็นอาหาร
ส้มตำ
ใช่
อะไรเนี่ยแกงอ่อม
อ่า
ส้มตำแล้วจกไปแล้วด้วย
อ่ะ
พิซซ่งพิซซ่งพิซซ่าอาหารหรูๆไม่มีเหรอผมอะ
ที่นี่ไม่มี
ฮะ
ที่นี่ไม่มี
โอ้โหเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยพี่ลี่ยังไงวะ
อ่ะแบบมึงถามเนี่ยมีแค่นี้เหรอ
ไม่คือพี่ไม่พี่ไม่มั่นใจว่าแบทกับบิลลี่จะมากันถ้าเกิดว่ามาถึงเราค่อยสั่งเข้าใจไหม
เออ อะไรวะ อ๋อ
อันเนี้ยเอาเดิร์ฟเรากินกันก่อน
กูนึกว่าเอาไว้เส้นเจ้าที่มีแค่นี้
กับน้องเขา ไม่ใช่โอ้ย
โอ้ ระดับเสียหนึ่งบ้านนี้ดีชาแนล
ใช่
เลี้ยงแค่นี้โอ้กลับกลับ
บิลลี่ก็รู้ไอ้เหี้ยกูเป็นคนยังไง
นี่กลับพวกเราเลี้ยงแค่นี้กลับ
อย่าเย็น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 เดี๋ยวเรียกน้องเข้ามา
เคลียร์เคลียร์ไปก่อนเคลียร์เคลียร์เคลียร์
เอออ๋อ
หมวยเรียกน้องมาดิ
แดกหมดแล้วเนี่ยแดก
เออ เดี๋ยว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 บิลลี่รู้จักแล้วใช่ไหม
อะไร
เจ๊หมวย น้องน้องสาว
ไอ้หมวย น้องสาว
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
แบบ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไม่ไม่ไม่คือคือบอกว่า
ขอฝากเนื้อฝากตัวหน่อยนะครับ
น้องสาวอันนี้พี่ชาย
ใช่ดูดิ
ผิวผิวเป็นไง
โอ
ผิวเดียวกันเล้ย
ย
เออ
เหมือนกันยังกับแกะ
เออ
โอ้โห
ทางม้าลาย <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมวยเรียกน้องมาสั่งอาหารเพิ่มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามาเถอะ
ทีแรกที่ไม่ไม่มั่นใจว่าจะมากันไงเพราะ
โอ้
เอ
ว่าถ้าเกิดสั่งมาเยอะเนี่ยเราเราเราสองคนนี่ก็
อ
อะไร
ไม่สามารถที่จะกินหมด
เราแม่งไม่โบกแท็กซี่กันจำได้ปะ
อ่า
ไปโบกกว่าจะขึ้นได้แท็กซี่แม่งวิ่งปุ๊บปุ๊บแม่งคิดว่าหมาอยู่ข้างทางอะเด็
อ้าว อ้าว
ก็ตัวเล็กเกินกันนะ
กูต้องเอาก้อนหินขว้างอ่ะ
เออ
อ๋อรถเลยมาส่ง
อ่า
โบกอยู่เงี้ยพี่ครับพี่ครับแม่งกับฟิวฟิวฟิว
ไม่ไม่ไม่ ก็ดูแขนมันเลยดูแขนมันดิ
ทำไมอ่ะ
ก็มีแค่เนี้ย โอ
ไม่
้
กูต้องเอาก้อนหินขว้างเลย
เออ
ปังสักพัก
จอด
แม่งถอยหลังมา
จ้า
ไปไหนครับ
อ้าวรู้เลย
อ่าไปไหนครับก็เลยมามาเนี่ย
เออนั่นแหละก็เลยก็เนี่ยแหละมันกว่าจะมาได้
อ๋อ
ไอ้นี่ก็โบกโบกไอ้แขนนี้
โห โบกด้วยเนี่ย เนี่ยโบกจะได้กล้ามไม่
เออ
แล้วแล้วแล้วมึงทำไมไม่บอกเอง
ขึ้นแล้วเนี่ย
ฮะ
ก็ไม่ต่างกันไงพี่
มึง
ทีแรกกูจะโบกแล้ว
อ่า
อ่า
แต่อันนี้โบกก่อนไง
อ่า
เออ
กูจะทับทางมันไง
อ่า
มันก็โบกโบกสักพักไปปุ๊บ ก้อนหินเฟี้ยงเลยไอ้กูโมโห
โมสีคนแคระ
เดี๋ยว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 รำคาญมากเลย หนวกหูมากเลยเนี่ย กูรำคาญมากเลยน้องสาวคนเนี้ย
เขายังไม่พูดอะไรเลย
ทำไมพี่
เอาไปเสร็จแล้วเออโอเคไม่พูดก็ไม่พูดเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่
เป็น เป็นคนเป็นคนพูดเก่ง
อ่า
เขาพูดเก่ง
พูดเก่งโอ้
คราวนี้แบต
ครับโอเค
ที่มากรุงเทพเนี่ยเพราะว่าแบตไม่ค่อยได้มาเลย
ใช่เพราะผมไม่ค่อยได้มาปกติแล้วอยู่พัทยาตลอด
อ่า แล้วมาเนี่ยเพราะอะไรไอ้นี่จุดธูปหรืออะไรยังไงยังไงมากันอะไรยังไง
บ้าคนจะไม่ใช่ผี คือพรุ่งนี้มีงานกัน
มีงานมีงาน มีงาน
อ้าวอ๋อมีงาน
พรุ่งนี้เป็นงานฮาโลวีน
เฮ้ยฮาโลวีน
ใช่พรุ่งนี้มีงานฮาโลวีนกัน
ฮาโลวีนไปด้วยกัน
ไปสองคน
ไปด้วยกันอ้าวแล้วไอ้จิ๋วอ่ะ
อันนั้นคือหน้าไม่ได้เขาคัดเกรดไง
อ๋อ
เขาคัดเพราะว่าต้องคนหน้าตาดีเข้าไปถูกไหม
อื
ถูกไหม
ม
เนี่ยคนหน้าตาดีเท่านั้นอ๋อ
อ่า
คือเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะผิวมึงดำอยู่ได้ได้อยู่แล้วใส่ผม
อืม เอ้ยคุยมาพักหนึ่งยังหวัดดีคุณผู้ชมยังเนี่ย
เออหรือบอกเดี๋ยวผู้ชมเลย
เอ้ย
อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมโอ้โห
เอาเร็วอ่ะ
ไปหลายนาทีแล้วครับผม
จริงๆแล้วพี่เปิดคลิปไปแล้วเพียงแต่ว่า
อ๋อ
แบตมาก็
อ่า
สวัสดีทีนึง
เนาะก็แนะนำแล้วอ่านะครับ
อ่าครับครับครับ
สำหรับน้องแบตเนี่ยผมก็รู้จักกันมาหลายปีแล้วแหละรู้จักมา
ไอ้แก้วใครวะเนี่ย
ก็แบตแหละ
อ๋อโอเค
นะครับรู้จักมาก็ตั้งแต่เรื่องอะไรนะ
เรื่องของกู
เรื่องกูเอางี้แบต
บนไฟฟ้า
ไอเนี่ยมันเพื่อนพี่มายี่สิบปีแล้ว
ครับผม
แต่แบตเนี่ยพี่อยากถามหน่อยแบตเข้าวงการมายังไงมาเป็นดาราได้ยังไง
ครับ อ๋อสมัยก่อนนะไม่เอาเอาคร่าวๆแล้วกัน
อ่า เรื่องอะไรเล่นเรื่องแรกเรื่องเรื่องอะไร
ตำนานสมเด็จนเรศวรมหาราชงงเลยดิงงเลยดิ
อุ้ย เล่นเป็นตัวอะไรเป็นช้างเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เล่นกับพี่ต๊อกสุปกรณ์
อ่ะ
เล่นเป็นเขาเรียกว่าแต่ก่อนมันก็จะสมัยก่อนมันก็จะมีแบบเหมือนแบบกายกรรมแบบเหมือนแบบอะไรเงี้ยเหมือนพวกตลกสมัยก่อนน่ะ
อ่า อ่าอ่า
เราก็ไปอยู่กับแก๊งพี่ต๊อกสุปกรณ์
โอ้ยได้หลอกได้หลอกยาวเลยได้หลอกมากเลย
อ๋อ พูดพูดกี่คำ
ใช่ อยู่แค่นี้
<laughs>
เคยเห็นเคยเห็นกลับปะกลับเงี้ยตีอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อเดี๋ยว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 จะไปย้อนดู
อันนี้ก็ เอออันนี้ก็ตีแล้วนะต้องแต้งต้องแต้งอันนี้ก็ตีกลับเงี้ย
เรื่องอะไรนะเดี๋ยวจะไปย้อนดู
ตำนานสมเด็จนเรศวรมหาราชภาคสาม
โอ้ยหนังนี่ ของท่านมุ้ย
ท่านหมุยเออภาคสาม
ท่านมุ้ยเออ ตัวเฮียอะไรตัวกันน่ะ
นะ เฮ้ยไม่มีคนแค่มาเหรอ
คุณแค่มา
เฮ้ยคนแค่มาเว้ยเฮ้ย
อ้าวน็อตสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ยไม่ใช่มาสองคนแล้วนี่
คนแค่มาเยอะดีกว่า
มายังไงกันเนี่ยต่อจากเขาเรียกอะไรนะ ตำนานพระนเรศวรมหาราช
อ่าภาคสาม
เรื่องต่อไปล่ะ
พอจบนเรศวรปุ๊บเนี่ย ผมก็ไปเล่นละคร
อ่า
ละครช่องสาม ชื่อเรื่องว่าคลีบนี้หัวใจมีเธอ
คลีบ
คลีบก็คือคลีบปลาเออคลีบนี้หัวใจมีเธอ
อ่าอ่า อ่า
ผมก็ไปเล่นแต่เล่นเป็นตัวร้าย
อ่า
เป็นมือเป็นมือนี่เลยแบบมืออาวุธอะมือตัวร้ายอะ
อ่า
ทางตัวโกงอะเขาเรียกพิชฆาตในการฆ่า
อ่า
แม่งก็ดึงเวลาเล่นก็ดึง
อ่า
อย่างเงี้ยเหมือน เหมือนดาวกระจายอะ
อ่าฮะ
<laughs> อะไรอย่างนั้นอะ
เวลาตายของแกแล้วไอ้ด็อกเตอร์ ไปตัดเชือกมันดิ ไม่ใช่มึงอะ
ช่องสามเล่น
อ่าอ่า
อันนั้นต่อมาเล่นช่องสาม พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย ก็ไปเล่นมิวสิกวิดีโอ
อ่า
ของโอ๊ตปราโมทย์
โอปราโมท
อ่าโอ๊ตปราโมทย์ที่โลแฟตอะโลแฟตอะ รู้จักโอ๊ตปราโมทย์อ้วนๆอ่ะอ่าไอช่องไอ้นั่นน่ะไอโลแฟตแฟตอะไรรายการอะไรนะ
อ่า รู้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  รู้จักอยู่โอปราโมทรู้จักอยู่
เออนั่นแหละนั่นแหละไปเล่นโอ๊ตปราโมทย์
อ่า
พอผมไปเล่นโอ๊ตปราโมทย์ได้มานานก็ ก็ มีเดินสายฟุตบอลด้วยนะเตะบอล
เดี๋ยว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 
เตะบอล
บิลลี่
ครับ
น้องมึงบอกน้องมึงบอกว่าเตะบอลมาด้วยเนี่ย
น็อตฮะ
ใช่ ก็ก็
เคยเตะบอลมาด้วย
เตะบอลฟุตบอลคนบอลบอลคนแคระถ้าพูดถึงเรื่องเตะบอลก็คือมี
อ๋อแต่ไอ้บอลนะนะไอ้บอล
อืม
พี่น็อตด้วยนะมอนจำได้ไหมที่เราไปเตะบอลต่างจังหวัดกัน
อ่ะ
ใช่ครับ
ไหนบอกมากันแค่สองคน
อ่า
มากันเพียบเลยเนี่ย
มาเป็นแก๊งเลย
สั่ง
แจกฝูง
มากันประมาณสามคน
ยังสั่งยัง
เอาเอาจากเอา
ครึ่ง
สามคน
เอาจากเอาจากคอกมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนไม่ใช่มด
เออเอาจากคอกมาเลย
เออ แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อน็อตเนี่ยก็เห็นหลายเรื่องเหมือนกันเนาะ
เจ๊มากัน
พี่น็อต
เจ๊เจ๊มานั่งนี่กัน
สองเรื่องเองพี่หนึ่งครับผม
สองเรื่องเหรอ ไม่ใช่จะมีเรื่องอ่ะ
ไม่ จำได้ไหมตำนานสมเด็จนเรศวรมหาราช
อ๋อพระนเรศวร
ภาคสามจะเล่นด้วยกัน
ภาคสามภาคสาม
ไม่ไม่
นะเห็นไหม
เป็นช้างใช่ไหม
ภาคสาม
เล่นกับเล่นกับเล่นกับเออ
เป็นช้างเหรอ
ต๊อกต๊อก
ตอกสุปกรณ์
บัตรสุปกรณ์
โอ้ยเป็นเป็นคู่แฝดกัน
ครับผม
นี่เล่น
ครับผมด้วย ไปไม่เป็นเลยเลย
ตลกตลกสุภาพ
ไม่เราก็ไปไม่เป็นครับผม
อันนี้นี่ใครนี่ใครเนี่ย
ใครอ่ะ อ๋อคุณน็อตพรุ่งนี้ขอบคุณมากเลยพรุ่งนี้เท่าไหร่นะสี่สิบเท่าไหร่ล้านนะ
เออ
เนี่ยคุณน็อตมาเลยวันนี้ เอ้ยเดี๋ยวขอเล่นเกมเอ้ย พอปิดคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวขอทำ TikTok หน่อย
เออ
พี่พี่ไอ้น็อตน่ะน็อตกองสลากพลัดอ่ะ
ครับ
แล้วแล้วคิดไงแล้วตอนนี้ธุรกิจเป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อก็ดี
ก็ก็หลายๆนะ
เมื่อกี้เล่นแล้ว เราก็ลืม
อ่ะแบทวันนี้พี่ขอบคุณมากนะ
ครับ ครับผม
ที่เดินทางมาจากโอ้พัทยาเลยทีเดียวพี่ตุ้ย
ครับพี่ครับ
มาจากพัทยาก็ไม่คิดว่าจริงๆแล้วเจอกันยากมากเพราะเขาอยู่ไกล
ยากมาก ไกลครับผม
ให้ขับรถมาก็ไม่ยอมขับ
ใช่ขายไม่ถึงนะ
เดินมาเหรอ
ขับไปถึงเดินมา
ขายไม่ถึง
เดินมา
ครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณน้องแบทด้วยนะครับน้อง
ครับครับผม
แบท
ครับ
ฝากช่องทางหน่อยก่อนที่เราจะจากกันวันนี้
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับผมแบตโลเตียครับ ยูทูป แล้วก็ TikTok แบตโลเตียครับผม
อ่า อ่า
ครับผมติดตามด้วยครับ
ก็นะครับสุดท้ายนี้ก็
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคย
อ่ากดไลค์กดแชร์
สำหรับบ้านนี้ดีนะครับ
อ่าใครอยากสร้างบ้านก็จัดมาเลยครับผมเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ฮะนี
อย่าลืม อ่านะครับ นี่น้องแบด่รู้ด้วยอ๋อเขาเป็นเขาเป็นคนตัดต่อบิลลี่
บ้านนี้ดี ครับผมครับผม
ไปไม่เป็น
ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กูกูไปเป็น
รู้จังเลย
อ่า
พอมามาปุ๊บมึงก็ดูดไปเลย
อ่า อ่าแล้วก็ใครอยากสร้างบ้านนะฮะติดตามได้ทาง TikTok ครับ
อ่า
พี พีซี
อ่า
สองห้าสองศูนย์ครับผม
อ่าแล้วก็บริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและ
อ่า ครับ
เอาติดตามพี่ยังอ่ะ
ก่อสร้างจำกัดเนาะ
ครับ
ติดตามพี่ยัง
ติดตามยัง
ติดตามนะครับผม บิลลี่สี่ขาครับผม
สี่ขาพ่อมึง
สามขาอ้าว
สาม
ครับผม
น็อตวันนี้ขอบคุณที่มาเนาะ
ครับผม
ครับครับ
อ้าววันนี้พวกเราไปก่อน
พี่หนึ่ง
โอ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
bye bye ดิ
ครับ
เธอมาตบมือทำไมเนี่ย